กองทัพบกโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์มอบอุปกรณ์ป้องกันและยาเวชภัณฑ์ให้ชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยนายอดิตกฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนในนามมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ร่วมมอบน้ำดื่มหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์และยาพาราเซตามอลให้กับชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยโดยมีนายสวัสดิ์พรหมนางประธานชุมชนโรงหมูพร้อมตัวแทนชุมชนรับมอบเพื่อนำไปส่งต่อให้กับชาวบ้านในชุมชนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ชุมชนโรงหมูมีผู้พักอาศัยกว่า หกร้อย ครัวเรือนซึ่งภายในชุมชนมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาจนหายดีแล้วจำนวนหนึ่งปัจจุบันยังคงเหลือผู้ป่วยที่ต้องกักตัวอยู่บ้านอีกประมาณ สิบ รายจึงมีความต้องการอุปกรณ์ป้องกันและยาเวชภัณฑ์เพื่อใช้สำหรับการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายในชุมชน โอกาสนี้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้มอบยาตำรับสมุนไพรอีก เก้าสิบเก้า ชุดให้กับประธานชุมชนโรงหมูเพิ่มเติมด้วย
วันนี้ขอขอบคุณครับททบห้านะครับได้นำสิ่งดีๆนะครับมาให้กับพี่น้องชาวชุมชนโรงหมูในช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะครับนะครับทางคณะกรรมการชุมชนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางททบห้าเป็นอย่างสูงครับนะครับที่นำน้ำ เจลแอลกอฮอล์และอีกหลายๆอย่างนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบมาให้ทางชุมชนเรานะครับผมในนามประธานชุมชนโรงหมูต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
หลังจากนั้นในช่วงบ่ายพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยคุณหลินเหวยประธานบริหารสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนลงพื้นที่ไปมอบข้าวกล่องจำนวน สี่ร้อย กล่องพร้อมน้ำดื่มและไอศกรีม ครีโมจากบริษัทจอมธนารวมถึงสิ่งของที่จำเป็นสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันช่วงโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยยาบรรเทาอาการปวดลดไข้ซาร่าชุดพยาบาลสเปรย์ฉีดกันยุงและหมอนยางพาราในโครงการกองทัพบกร่วมใจเพื่อชุมชนเพื่อมอบให้กับโรงเรียนวัดพระยาสิริอายสวรรค์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวปัญชพัฒน์หลักดีผู้อำนวยการเขตบางพลัดและนายสมนึกสุภานิชประธานชุมชนวัดพระยาสิริอายสวรรค์พร้อมด้วยผู้แทนชุมชนเป็นผู้รับมอบ
ดีใจมากครับเพราะชุมชนตอนนี้วิกฤตมาก ก็คือมีการล้ม ตายกันเกิดขึ้นในชุมชนประมาณสาม สามคนแล้ว ก็ดีใจมากทางทรบ ช่องห้าที่เอาอาหารมาช่วยในชุมชนตอนนี้ ผมขอบคุณมากครับ
ภายหลังรับมอบอาหารกล่องน้ำดื่มไอศครีมเวชภัณฑ์และสิ่งของจำเป็นประธานชุมชนได้นำไปส่งต่อให้กับชาวบ้านในชุมชนให้ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปในทันที นอกจากนี้ยังมีนางสาวธนสรจิรายุวัฒนาผู้ชมรายการของททบห้าค่ะซึ่งได้ติดตามข่าวสารความช่วยเหลือกับเกษตรกรของกองทัพบกจึงโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อมังคุดนะคะจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมจากตลาดเกษตรสนามเป้าเพื่อให้ททบห้านำไปช่วยเหลือให้กับประชาชนในชุมชนตามโครงการกองทัพบกโดยททบห้ารวมใจเพื่อชุมชนเพิ่มเติมด้วย ชุมชนวัดพระยาสิริอายสวรรค์มีผู้พักอาศัยอยู่จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือนมีประชากร หนึ่งพันห้าร้อย รายส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านการประกอบอาชีพจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และจากมาตรการล็อกดาวน์ปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมมากกว่า สามสิบเอ็ด รายรักษาหายแล้ว สอง รายอยู่ระหว่างการรักษา สิบสาม รายและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค สิบหก รายอีกทั้งยังมีผู้กักตัวในพื้นที่อีก สามสิบหก รายซึ่งขณะนี้ชุมชนได้มีการประสานศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ให้เร่งตรวจหาเชิงรุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดภายในชุมชน ทั้งนี้สำนักงานเขตบางพลัดได้มีการจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไว้ที่โรงเรียนบางยี่ขันวิทยาคมซึ่งมีศักยภาพรองรับผู้ติดเชื้อได้ เก้าสิบเอ็ด เตียงปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อที่เข้ามารับบริการที่ศูนย์พักคอยแห่งนี้จำนวน สามสิบเจ็ด ราย สำหรับโครงการกองทัพบกโดยททบห้ารวมใจเพื่อชุมชนจัดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการแจกจ่ายอาหารกล่องรวมถึงสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตและชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานครซึ่งโครงการดังกล่าวจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านค่าอาหารของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันการจัดหาอาหารเพื่อแจกจ่ายไปยังชุมชนต่างๆถือเป็นการช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารให้ได้มีรายได้ในช่วงนี้ด้วยซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานใช้ทุกศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วและทันต่อความต้องการของประชาชน ส่วนอาหารกล่องน้ำดื่มที่จะนำไปมอบให้กับพื้นที่เขตชุมชนนั้นส่วนหนึ่งนะคะททบห้าได้รับการสนับสนุนจากสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนและหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมกันสนับสนุนการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยให้ททบห้าเป็นสื่อกลางส่งต่อความช่วยเหลือไปยังประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ทั้งนี้ทางททบห้านะคะต้องขอขอบคุณทางเพจเส้นได้ค่ะเป็นผู้แทนของบริษัทจอมธนาซึ่งสนับสนุนไอศครีมครีโมเจ้าหน้าที่เขตบางพลัดนะคะจิตอาสาในพื้นที่ตัวแทนจากชุมชนวัดพระยาสิริอายสวัสดิ์ด้วยค่ะ